สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเบลก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ Arpeggio กันว่า Arpeggio เนี่ยคืออะไร แล้วก็ทำไมเราต้องฝึกแล้วฝึกยังไงบ้างนะคะ Arpeggio นะคะก็เป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยฝึกนิ้วของเรา แล้วก็การเคลื่อนไหวมือของเราในเวลาเราเเล่นไปเล่นเพลงอะนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากที่ทำให้ฝึกนิ้วแล้วก็ฝึกมือให้ให้เราเคลื่อนไหวง่ายแล้วก็สะดวกขึ้น ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Arpeggio เนี่ยกดยังไงนะคะ ก็จริงๆ Arpeggio เนี่ยก็คือคอร์ดนั่นเอง ก็คืออย่างยกตัวอย่างในคีย์ C major ละกัน ก็คีย์ C major ก็จะมีโน้ต C E G ใช่ไหมคะ ทีนี้ปกติเรากดเป็นหนึ่ง สาม ห้า เราก็จะเปลี่ยนนิ้วนิดนึง เป็น นิ้วหนึ่ง นิ้วสองตัวมี นิ้วสามตัว G นะคะ แล้วก็ นิ้วห้าเนี่ยเราจะกดที่ตัว C บน อันนี้ก็คือเท่ากับว่าเรากดหนึ่ง octave พอดี แบบนี้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือ arpeggio นะคะที่หนึ่ง octave แล้วถ้าเราจะฝึกสอง octave ขึ้นไป ก็ฝึกได้เหมือนกันนะคะ ให้เราเลื่อนมาตรงนี้ตรงกลางจริงๆเราฝึกได้ทั้งเปียโนเลยนะคะ ก็ เราก็จะกดเป็น สองเอ่อหนึ่งสองสามใช้นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้กลับนิ้วหนึ่งมา ล่อนิ้วโป้งมาข้างล่าง แล้วก็ C E G เหมือนเดิม ล่อนิ้วโป้งมาตรงนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ในมือซ้ายก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะกดหนึ่งตัวที่หนึ่ง สาม ห้าของสเกล ที่นี้เนี่ย โดมีซอนตรงมือซ้าย ตรงนี้เนี่ยถ้าใครกดตัวมีเป็นนิ้วสี่ได้ก็จะดีนะคะแต่มันจะอาจจะไม่สะดวกตอนแรก แต่ว่ามันจะช่วยฝึกนิ้วเยอะเลย อันนี้ของมือซ้ายก็จะกดอย่างนี้ แล้วก็ค่อยเอ่อมาที่ตัว C บนก่อนแล้วค่อยกลับนิ้วนิ้วสี่มาอย่างนี้ แล้วค่อยกลับ อย่างนี้หรือว่าถ้าใครแบบไม่ได้จริงๆก็อ่านนิ้วสามก่อนละกัน แล้วก็กลับนิ้วสามมาตรงนี้ กลับนิ้วสามมา อ่าขาลงก็ แล้วก็หมุนนิ้วโป้งมาตรงตัวโด หมุนกลับนิ้วโป้งมาข้างใต้ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า Arpeggio เนี่ยกดยังไงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้แค่แบบว่ากดโน้ตแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้ผล ถ้าจะให้ได้ผลเนี่ยจะต้อง กดให้เอาวิธีให้ถูกด้วยนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยอย่างดูมือขวาก่อนเนาะก็คือเวลาเรากดเนี่ยเราจะไม่เกร็งนิ้วเราจะผ่อนสบายๆนะคะอ่า C พอมา E เราหุบนิ้วโป้งนะเรามันจะไม่เกร็งค้าง อย่างนี้นะเราจะไม่เกร็งนิ้วแบบนี้มันจะไม่ได้ผลนะเวลาฝึก ให้เราผ่อนทุกนิ้วอ่ะตอนแรกเราผ่อนก่อนอ่าเหมือนมีลูกบอลครึ่งลูกเหมือนเดิม พอโด มีเราผ่อนสบายให้เรากดช้าๆที่สุดเลยนะ ซอนเราผ่อนเราหุบนิ้วเห็นไหมคะเราจะไม่กางทิ้งไว้ทุกเอ่อหลายๆคนจะกางทิ้งไว้แล้วมันก็ทำให้ฝึกไปเรื่อยๆก็จะเจ็บเนาะอ่าแล้วก็กลับอันนี้ลอดใต้มา อ่าผ่อนสบาย มีผ่อนสบายไหล่ก็ผ่อนนะคะ อย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ยช่วงแรกๆเราทำอย่างเงี้ยช้าๆ ผ่อนหุบนิ้ว อย่างเงี้ยนะคะ ขากลับก็เหมือนกัน หุบ อันนี้กลับนิ้วนิ้วสามมา หุบหุบ แบบนี้นะคะเราพยายามหุบ เอ่อแล้วก็ฝึกตรงนี้เสียเวลาตรงนี้นิดนึงแล้วก็พอเราเราเล่นคล่องแล้วมันก็จะมันจะสบาย มันจะไม่มีมีลักษณะแบบ อย่างเงี้ย เออถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ผลเนาะเราก็เอ่อฝึกไปเราก็เกร็งนิ้วเหมือนเดิมแล้วก็เล่นมันก็ไม่โฟลว์ขึ้นนะคะมือซ้ายก็เหมือนกัน อ่าเราก็ หุบนิ้ว ฝึกแบบมือขวาเลย Arpeggio เนี่ยเราก็สามารถกดได้ทุกคีย์เลยนะคะก็อย่างเช่นอ่า D major เราก็กดได้ อ่าหรือเป็น A minor อ่าได้เหมือนกันก็ได้ทุกคีย์เลยแต่ว่าถ้าเป็นคีย์ที่เริ่มด้วยคีย์ดำเนี่ยอย่างเช่นคีย์ A flat major A flat minor นะคะก็เราจะเริ่มเริ่มนิ้วคนละแบบกันเราจะเปลี่ยนเป็นนิ้วสองอ่า A flat C E flat อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเราอย่างนี้ มันเอ่อมันจะหมุนไม่ไม่ค่อยได้เนาะอ่าเราจะเริ่มที่นิ้วสองมากกว่าแล้วก็มือซ้ายก็เหมือนกัน นอกนั้นนะคะก็ถ้าเริ่มด้วยคีย์ขาวก็จะ pattern เดียวกันหมดเลยก็คือใช้นิ้วแบบนี้ ค่ะก็สำหรับแบบฝึกหัด Arpeggio นะคะครูก็คิดว่ามันเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยให้มือเราเนี่ยเคลื่อนไหวเวลาเล่นเปียโนได้ดีมากๆแล้วก็นิ้วก็เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะคะเวลาเล่นเพลงมันก็ช่วยได้มากขึ้นด้วยแล้วก็อย่างเรื่องคอร์ดในสเกลอย่างเงี้ยเราเราถ้าเราฝึก Arpeggio ทุกวันเนี่ยมันก็ช่วยให้แม่นด้วยนะคะช่วยจำได้ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็สามารถฝึกได้ทุกวันเลยค่ะ